สำบายดีพี่น้องบ้านเฮาที่เคารพรักฮักแพงพี่น้องครับ รัตนบุรีเมืองพ่อศรีนครเต่า พระเจ้าใหญ่วัดเหนือ งามเหลือพระโพธิ์ศรีธาตุ ใสสะอาดห้วยแก้ว เพลิดแผ้วผ้าไหมขนมจีนถูกใจ บุญบั้งไฟตระการตา ชาวประชาน้ำใจงาม ต้อนรับพี่น้องสู่รายการครับผมพี่น้องครับ พี่น้องครับ หลังจากปล่อยหนังสั้นนะครับ โอ้ สิวเต็มหน้าเลย ที่ปล่อยหนังสั้นอีสานอินดี้นะครับ ที่ปล่อยไปเมื่อวานนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่คอยติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกผู้ทุกคนนะครับ หลังจากที่ปล่อยไปนะครับ ยอดวิวตอนนี้อยู่ที่ 40 กว่าๆ นะครับ กะให้พี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับ ช่วยดัน ช่วยแชร์ ช่วยซับสไครบ์ให้หน่อยนะครับ ช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะครับ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพ่อพี่น้องครับ กะอยากทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับ สุผู้สุคนนะครับ จักสิเว้าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ กะบักอันนี้กะหาแต่เรื่องนะครับ บ้าในนะครับ อันนั้นอันนี้นะครับ รำคาญ อยู่ได้ก็ไป อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ไปนะ ฝากถึงมันนำ คันมันเข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเสียเวลาเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบใจอย่างแฮงครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ แก้ว